กีไม่เคยได้ใช้เลยทำไมดำ
จริงๆสีสันเนี่ย
มีคนมาแวะคนว่าเฮ้ยพี่นี้เป็นทุกคนไอ้หนูอะไรที่มันอยู่ใน ที่ซ่อนเร้นไอ้หนูมันเป็นเพราะอะไรพี่ก้อง
เอาอย่างนี้ก่อน เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นคนเอเชีย เฉดสีมันจะเป็นเฉดสีตั้งแต่สีน้ำตาลอ่อนไปยันจนเข้มอยู่แล้ว ซึ่งเฉดสีเหล่านี้มันถูกควบคุมจากกรรมพันธุ์ไม่ได้ถูกควบคุมจากการใช้งาน นั่นหมายความว่าจริงๆเนี่ยการสอดใส่หรือการมีความสัมพันธ์กันทางเพศเนี่ยมันไม่ได้มากพอที่จะส่งผลให้ดำได้ แต่มันอยู่กับกางเกงในไหมที่ใส่ยาวนาน หรือว่าการเดินไหมที่มันเสียสีกัน ทีนี้ผู้หญิงบางคนจะถูกล้อว่าเฮ้ยจิ๋มดำอ่ะทำไมมันดำจังเลยเธอใช้งานเยอะหรออะไรอย่างเงี้ย
พี่อย่าชี้หนูสิ
ความเชื่อ
พี่ชี้กวาดๆไปเลยเต็มไปหมดเลย
คือแต่ว่าคืออย่างนี้คือผมอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเข้าใจว่าความดำเนี่ยมันไม่ควรเอามาบูลลี่กัน
มันไม่ใช่
บางครั้งอ่ะมันไม่ได้เจ็บที่เรารู้ว่าของเราดำนะ มันเจ็บที่คนอื่นเขาล้อนึกออกไหม
ของกูดำไม่ได้หนักกว่าใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
มาดูแลสุขภาพกีกันค่ะกับ Sex Therapy คนนี้เลยเต็มที่เรื่องกีกีค่ะ ดูเต็มๆตรงนี้ค่ะ กีดำนี่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร แค่มันฟังก์ชันงานได้ก็พอแล้ว
<laughs>